เอาแล้วครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาเปิดหา ULTRA TURLES กันแล้วนะครับ ก็ตัวละครนี้จริงๆก็หลายคนนึกว่าจะมาตั้งแต่ตู้ที่แล้วแล้วนะฮะ ก็สุดท้ายก็มาเป็นตู้ Ultra ตู้นี้กันเลยนะครับ เหมือนว่าจะน่าจะเป็นเพราะว่าเหตุผลน่าจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะแบบสร้างกระแสความ hype ให้กับตัวละครนี้นะครับ ให้คนแบบเฮ้ยไหนว่าจะเป็นเทอร์เลสไงแล้วก็แบบอาจจะแบบไปดูกันว่าเฮ้ยเทอร์เลสเป็นใครอะไรเงี้ยหลายคนไม่รู้จักนะทุกคนเพราะตัวนี้เก่ามากๆแล้วนะฮะ movie คือภาคแรกๆเลยของภาค Z เนี่ยนะครับ ถือว่าตัวละครนี้ความ hype เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ แต่ว่าความเท่เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดู stat กันในเกมก่อนนะครับ ผมทำคลิปรีวิววิเคราะห์ skill ไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปเช็ค stat กันก่อน ไปดูที่ สิบสี่ ดาวกันเลยนะครับ สิบสี่ ดาว โอเค ก็อย่างที่คิดนะครับอ่า Blast Attack จะสูงกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เพราะตัวละครเนี้ยหลักๆอ่ะทุกคนทีมที่น่าน่าสนใจที่เอาไปเล่นด้วยกันก็คือน่าจะเล่นกับโกคูตัวใหม่ได้นะครับ โกคูตัวสีเหลืองตัวใหม่นั้นก็เป็นตัวระยะไกลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เทอร์เลสมี Blast Attack ที่สูงกว่าเนี่ยก็คือดีนะครับ แต่ว่าทุกคน Strike Attack กับ Blast Attack เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ในฐานะที่เป็นตัว Ultra เนี่ยประมาณเนี้ยถือว่าต่ำนะฮะ แล้วก็ Strike Defense Blast Defense เนี่ยอยู่ที่แสนเก้าห้าพัน อันนี้ถือว่าสูงมากนะครับ Defense เนี่ยถือว่าดีเลยนะฮะ แต่ก็จะติดเรื่องของ Strike กับ Blast นะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้คือเราต้องไปบวกเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรโบนัสจาก Title จากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มได้อีกประมาณ ห้าหกพัน นะฮะ จากที่เห็นนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าตัวละครนี้ผมทำแนะแนะนำเรื่อง skill ไปแล้วนะครับ ถามว่าจะดีแค่ไหนเนี่ย คงผมคิดว่าก็คงเป็นตัวที่โหดใช้ได้เลยนะคน เพราะว่าเป็นตัวแท้งที่น่าจะถึกอ่ะ มีการเพิ่มเลือด มีการ comeback นะครับ อ่ะ เราไปดูตัวในตู้ตัวอื่นกันนะครับ ว่าตู้นี้มีตัวอะไรกันอีกบ้างนะฮะ โอ้โห มีไปกูฮังด้วยเหรอ มีไปกูฮังกับซูเปอร์โกจิต้าด้วยครับทุกคน อันนี้น่าสนใจมาก เออ ผมไม่ค่อยเห็นแบบตู้ Ultra ที่มันใส่ตัวละครดีๆนะนะครับทุกคน ตัวละครที่ถามว่ายังดีอยู่ขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นแล้วแหละนะครับทุกคน เพราะว่ามันตัวมันก็สีเขียวด้วย เป็นตัวแท้งด้วยนะฮะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแท้งตัวสีม่วงพอสมควรนะฮะ แต่ตัวละครนี้ผมชอบเป็นการพิเศษนะครับ ในฐานะคนที่ชอบเล่น Fusion Warrior แบบผมนะฮะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มี โอ้โห คูลเลอร์อีกแล้ว โอ้ย มันจะติดมาทุกตู้ไม่ได้นะเนี่ย ไอ้คูลเลอร์เนี่ย อื้อหื ตู้โกคูก็มีนะครับ ตู้โกคูก่อนหน้าก็มีคูลเลอร์ อ่ะ ตัวนี้อีกแล้วนะครับทุกคน Super Saiyan สามโกคูเนี่ยติดทุกตู้เลยทุกคน ไม่รู้เพราะอะไร มีทุกตู้เลย ผมพูดไปตั้งแต่รอบอาทิตย์ก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ่ะ งั้นมีอะไรอีก แล้วก็โบลี่นี่ด้วยอีกเหรอ โอ้โห หมดแล้วครับ โบลี่นี่ก็ทุกตู้เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าถามผมเนี่ย นะครับ ผมก็จะเอาเรื่องของว่าเปิดดีไหมมาอยู่กับคลิปเปิดเลยนะครับ เพราะอาทิตย์ไหนผมเปิดตัวละครไหนนะฮะ ก็ ตู้นี้นะครับ ความน่าเปิดเนี่ย น้อยลง น้อยลงมากๆนะครับ พอผมเห็นเลยไปกูฮังไปเนี่ย แต่ละตัวนี่คือแบบ ไม่น่าสนใจเลยทุกคน นะ ตู้นี้ผมให้สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นแบบเทอร์เลสเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ หรือไม่ได้เล่นทีมตัวร้าย Powerful Opponent เนี่ย ผมว่าความน่าเปิดอยู่ที่สามเต็มสิบนะครับ จุดนี้ก็ยังเท่าเดิมนะฮะ อ่ะ เราไปดูตัวละคร skill เทอร์เลสกันหน่อยนะครับ ในเกมนะ ก่อนที่ผมจะไปเปิดนะครับ ขอดู การ์ดต่างๆหน่อย หน้าตาเป็นไง โอเค นี่คือการ์ด ulti นะฮะ อันนี้คืออัปเดตโมเดลให้เทอร์เลสด้วยนะฮะ เทอร์เลสนี่คือดูสมจริงขึ้นเยอะนะ เทอร์เลสตัวเก่าๆเนี่ยคือไม่สวยเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้ดูดีขึ้นเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอลอง try เลยดีกว่านะครับ ลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ ว่ามี skill สกง skill อะไร หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนที่ เราจะไปเปิดกันนะฮะ
精一杯の抵抗をしてみ
โอเค ดูการ์ดเขียวกันครับ
バカ。
บากะ <laughs> การ์ดเขียว เออ การ์ดเขียว เป็นแบบหยุดเวลานะครับ น่าสนใจมาก
バカ。
<laughs> ชอบการ์ดเขียวอะ <laughs> บากะเนี่ย โอเค การ์ดฟ้าน่ะ อีกเซ่ เนี่ย ผมชอบออร่าแบบเอฟเฟกต์ของเทอร์เลสมาก เอาจริงสวยนะครับทุกคน เออ สวยเลยนะเนี่ย แล้วเขาอัปเดตโมเดลให้ด้วยแล้วนะฮะ แบบตัวดูดีขึ้นเยอะเลยอะ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดู main กับ ulti นะครับ แล้วเราก็จะไปเปิดตัวละครกันนะฮะ
お前のパワーはその程度か。
อืม พลังของแกมีแค่นี้เองเหรอ มา จัดไปเลย เท่อยู่นะทุกคน <laughs> เฮ้ย ชอบชอบ เอาว่ะทุกคนมา ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ขอให้ผมเปิดได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปตอนต่อไปนะครับผม เราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จัดไปที่สอง rotation นะครับทุกคน มา มีแค่นี้แหละนะฮะ ลุย ก็ใครที่จะเปิดตู้นี้เหมือนผมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมากๆนะฮะ ได้ Ultra Terrace แบบรวดเร็วไปเลยนะฮะ
おめえをぶっ
มีดราก้อนบอลนะฮะทุกคนฉากหลังสีแดงนี่คือดีที่สุดของ Ultra แล้วนะครับทุกคนเอาวะ แต่ที่เราอยากได้ที่สุดนะครับคือแอนิเมชันโกคูบาด็อกนะครับโอ้หัวฟ้าทันทีเอาว่ะทุกคนมาปล่อยพร้อมกันนะครับหนึ่ง สองสามไป เอาหน่อยเอาหน่อยขอได้ง่ายๆหน่อยนะฮะ คือเรามีแบนเนอร์ที่กำลังจะมาตู้ที่กำลังจะมาอีกเยอะแยะไปหมดนะครับในจุดนี้ไหนจะไดมะอีกนะฮะที่ น่าจะ คือมัน การ์ตูนมันจะมาวันที่สิบเอ็ดป่ะสิบเอ็ดตุลานะครับประมาณนั้นนะผมคิดว่าเดือนหน้าเนี่ย เราอาจจะได้ตู้ของไดมะ นะครับมีความเป็นไปได้สูงที่เขาเตรียมไว้แล้วนะฮะว่าจะเป็นตู้ของไดมะมาอาจจะเป็นโกคูมินิเบจิต้ามินิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็น่าสนใจมากนะครับใครที่แบบรอตัวละครจากซีรีส์ไดมะอยู่เนี่ยนะฮะก็อาจจะ ดองเพชรไปเปิดตู้นั้นก็ได้นะครับไหนจะ Legend Fest นะครับก็อีก เท่าไหร่ยังไงอีกสองเดือนนะครับ ไปปลายเดือนพฤศจิก็มาแล้วนะฮะโอเค เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับกับ Ultra Rate คูณสองนะครับจัดไปอันนี้แหละมาแล้วไหมเทเลสนะฮะ ผมก็เอาแค่ห้าดาวแหละนะทุกคนไม่อยากแบบเปิดเยอะอะไรหรอกนะจริงๆนะครับ แต่ใจจริงขอแค่ได้แหละ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกนะฮะ มีเถาไปไป ฉากเขียวนี่ อืมโกคูบาด็อกมาบาด็อกมาไม่มาเว้ย <laughs> โอเค บนสุดไปล่างสุดครับ แล้วก็ไปเลย จัดมาเหอะจัดมาเหอะ Ultra Terrace นะครับ ถ้าได้ก็จะได้มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะข้ามป่ะตู้นี้นะฮะ เพราะว่าผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับที่จะข้ามเนี่ย <laughs> ตู้มันก็แบบอืมนะตัวในตู้ก็วนๆซ้ำๆนะครับ โอเคโบรี่ หน้าตาตัวในตู้นี่เห็นไปกูฮังตอนแรกนึกว่าโอ้โหนึกว่าจะแบบใส่ตัวใหม่ๆมาหน่อยนะฮะพอหลังจากไปกูฮังคือแบบโอ้โหแต่ละตัวคือแบบ <laughs> โอเคไอ้นี่สิบสี่ดาวเข้าไปแล้ว อืมโบรี่ผมก็ครบเรียบร้อยนะฮะ ไปไปกันต่อครับทุกคนในสอง rotation เนี่ยมันต้องได้สิทุกคนมานะฮะ ดวงตู้ Ultra ผมจากตู้โกเจต้าสี่นี่คือตู้นั้นดวงดีมากๆทุกคน นะฮะ ตู้นี้จะเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ขอให้ได้เถอะนะฮะโอ้โห อือหือฟ้าเขียวสามพอร์ต โอ้ ดูไม่ดีเลยทุกคน <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับไปเราต้องเชื่อมั่นนะฮะแอนิเมชันแบบไหนก็อาจจะได้นะครับทุกคน เอาจริงผมชอบ art intro ไอ art ที่เป็นรูปแบบสีพู่กันของไอตอนเปิดตัวเทเลสมากทุกคน เท่มากนะฮะ วันนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> โอ้โห
ではレッツゴーじゃ。
Let's go จ้ะ
一気に決め。
แต่ว่าน่าจะไม่ใช่รอบนี้นะฮะ ดูจากลักษณะ <laughs> แอนิเมชันนี่โคตรเกลือ โอเค มี Fake Out ครับ จ้ะ Super Saiyan โกคูนะฮะ ธรรมดา ธรรมดาเลย อ่ะ รอบฟรีครับ ก่อนที่จะจบ rotation แรกนะฮะ ทุกคน ก็มีเพชรเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นแหละนะทุกคนนะ เราเผื่อลุ้นไง เผื่อลุ้นนะฮะ
おめえを
โอ้โห อืม map หิมะนี่ก็พูดยากนิดนึงนะครับ กลัวมันจะเป็น Legend Limited มากกว่าสิ อืม โอเค ภูลุงด้วยนะฮะ ทุกคนก็ <laughs> คงจะเป็น Ultra Terrace เราแหละนะครับ ทุกคน เฮ้ย ไม่มีโบลี่ด้วยว่ะ มีลุ้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ขอเหอะ จบจบไป รอบฟรีนำโชคหน่อย แต่ผม โอเค ไม่ต้องปิดปุ่ม skip หรอกนะฮะ เพราะว่าเอ่อ Ultra นี่เราชัดๆอยู่แล้วนะครับ โอเค เอาหน่อย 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 เอาหน่อย
さっさと殺して。
<laughs> ไม่ใช่ตัวนี้สิ เทเลสเหมือนกัน แต่เป็น Ultra Terrace โอเคไหม ไป โอเค เป็น แอล เอฟ ครับ
星もろとも。それほどま
เอ้ยมันมาอีกแล้ว ทุกคน ไอ้ตู้โกคูผมก็เปิดมันได้เยอะอยู่นะ นะครับ ได้มาสองตัวนะฮะ โอเค ไป ไปกันต่อครับ คูเลอร์หนา คูเลอร์นะฮะ จุดนี้น่าจะต้องรอเซนไคนะครับ คูเลอร์ตัวนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเซนไคมาน่าจะโหดเลยแหละนะ ตอนมันมาแรกๆนี่เก่งเลย โอ้โห map เขียวสาม port อีกแล้วครับทุกคน frame rate ตกด้วยนะฮะ โหลด Ultra Terrace หรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรมือถือกากนะครับ โอเค ไปเลย อืม Hard Attack เรียบร้อยนะครับ เหนื่อยไป ฟรีเซอร์ อันนี้แหละทุกคน เราต้องมีความศรัทธานะครับ ในทุก ทุกรอบที่เราเปิดไปเนี่ยฮะ ทุกคนต้อง ต้องมีสักอันนะครับ โอ้โห ไอ้แคบเบด อื้อหือ
あんたな。
เออ แล้วก็ Sparking Zero ก็จะมาอะไรด้วยนะทุกคนนะ เดือนหน้าเนี่ย มา น่าจะมาวันเดียวกับไดมะนะครับ ทุกคน ก็เตรียมดูได้เลยนะครับ ผมก็คงทำลงช่องนะครับ ทุกคน ซื้อเกมมาเรียบร้อยแล้ว เกมนั้นเราไม่ต้องมานั่งลุ้นตัวละครอะไรแบบนี้นะฮะทุกคนได้คือได้แน่นอนนะครับแต่ multi นี้ทุกคน Ultra Terrace มาแล้วถูกไหมนะครับทุกคน ส่งกำลังใจด้วยนะฮะทุกคนก่อนที่ เราจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าก็ผมก็พลาดไม่ได้หรอกนะตัว Ultra มาทั้งทีนะครับ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก บาด็อกมาไหมอันนี้ บาด็อกมาไหม ไอชิบ ไม่มา หนักกว่าเดิมอีกทุกคนหนักกว่าฟ้าเขียวสาม pot ก็คือฟ้าเขียวหนึ่ง pot นั่นเองนะฮะ โอเค Super Saiyan ทันทีไปเลย ขอเถอะ ขอเถอะ อุตส่าห์เจียดเพชรมาเปิดนะฮะทุกคน คือถ้าผมไม่ไม่ทำคอนเทนต์นี่คงไม่เปิดนะตัวนี้ <laughs> พูดกันตามตรงนะครับ เพราะว่า มันแบบ คือมันมีความเป็นไปได้ว่าจะมีอะไรใหญ่ๆมานะครับเดือนหน้าเนี่ยตุลาเนี่ยนะครับ ไดมะ อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ไดมะก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ hype อะไรขนาดนั้นนะทุกคนมะมันดูเหมือนแบบเหมือน จี ที อีกรอบยังไงไม่รู้นะวนเป็นเด็กอีกแล้ว <laughs> แต่ดูดูแน่นะครับทุกคนเราแฟนดราก้อนบอลอยู่แล้วจะพลาดได้ไงนะฮะนานๆทีจะมีอะไรใหม่ๆมานะครับ โอเค ก็ รอบต่อไปครับมา multi นี้แหละขอเถอะเทเลสได้โปรด จบความทรมานนะฮะ เรียกได้ว่าจุดนี้ก็ นะครับ อัลต้าเทเลสก็ คือก็น่าจะมาเติมเต็มทีมตัวร้ายอะหลักๆนะครับทุกคนโอ้โห ยานจากโก้ด้วยครับ และ map โอกาส มีโอกาสสูงอยู่นะครับทุกคนมา โอ้โหเอาโดนอัดด้วย อืม โอเคภูสีทองครับบนสุดไปล่างสุดหนึ่งสองซ้ำนะครับทุกคนมา หนึ่งสองซ้ำแล้วก็พุ่งไปบนสุดอีกรอบอืม อันนี้แหละอันนี้แหละ Super Saiyan สามเหรอ What เสมอกันเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> What โอเคอาจจะมีอะไร หลุดมาแบบหลอกๆนะครับทุกคน
任せておけ。
แมปก็ดูดีมียานจากโก้ด้วยนะฮะ ต้องมาแล้วหรือเปล่า โอ้โห มันพังตรงมันเสมอเนี่ยแหละทุกคน นั่นไง เกรเดโตไซยามัง <sighs> โอเคครับ multi สุดท้ายรอบฟรีนะครับ ก่อนที่เราจะ จบสิ้นกันนะครับ <laughs> เทเลสมานี้แหละฟรีเนี่ยแหละอันฟรีเนี่ยแหละ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วเทเลสได้โปรด
オラに勝てねえ。
ห้า pot ฟ้าเขียวโอเค บาด็อกมาไหมบาด็อกอือหือบาด็อกไม่มา อือหื งานยากแล้วทุกคน โอเค ไป ฟรีเซอร์เหนื่อยอีกแล้วช่วงนี้ผมเจอมันเหนื่อยบ่อยมาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะทุกคน นี่ก็ล้นไปแล้วโบลี่ ล้นไปสดๆในคลิปนี้เลย <laughs> โอ้โห เอาว่ะทุกคน ดวงเราคงมาได้แค่นี้แล้วมั้งนะฮะ <laughs>
俺はもっと。
อ่ะ เรียบร้อยไปครับทุกคน <laughs> เออ ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคน เพชรเราก็มีแค่นี้นะครับ ความหวังกับอัลต้าเนี่ย กับ หกพัน เพชรเนี่ยก็ยากมากๆอยู่แล้วนะฮะทุกคน ก็ถ้าใครจะเปิดนะครับ ตู้นี้ก็ขอให้โชคดีกว่าผมมากๆเลยนะฮะ เปิดได้ ULTRA TURLES กันเร็วๆไปเลยนะฮะ ผมคิดว่าใครที่ skip ก็นะฮะ ก็เป็นความคิดที่ถูกแล้วนะครับ ผมก็แนะนำว่า skip ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวละครนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ได้เล่นแท็กนี้เป็นพิเศษ skip ก็เป็นความคิดที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนก็วันนี้เราก็อดกันไปนะฮะ ผมว่าผมอาจจะเก็บเพชรเพิ่มมาเปิดต่อไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ดูดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ให้ผมเปิดเกลือๆกันต่อไปนะฮะทุกคน <laughs> แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ